ไวน์แดงดีต่อสุขภาพอืมคำนี้เราน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกัน เอ๊ะ มันก็คือแอลกอฮอล์นี่นะแล้วตกลงว่ามันดีจริงหรือเป็นแค่กระแสกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ การดื่มไวน์แดงวันละแก้วเนี่ย มันดีต่อสุขภาพจริงเหรอ แล้วความเชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง มีอะไรมายืนยันบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อจะตอบคำถามนั้นได้เนี่ยเราต้องไปดูกันก่อนว่า อะไรที่ทำให้ไวน์แดงมันมีชื่อเสียงเรื่องสุขภาพขนาดนี้ มาดูกันครับว่าในไวน์แดงหนึ่งแก้วเนี่ยมันมีของดีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เขาบอกว่าในไวน์แดงเนี่ยนะมีสารประกอบสำคัญที่เด่นๆอยู่ สี่ ตัวเลยครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของสรรพคุณต่างๆ ที่เราได้ยินกันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับฮีโร่ทั้ง สี่ ตัวนี้ไปทีละตัวกันเลย มาที่ตัวแรกเลย resveratrol ครับผม สารตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดเลยนะ พูดง่ายๆ คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องเซลล์ในร่างกายเรานั่นเอง คุณสมบัติเด่นๆของมันก็คือช่วยต้านการอักเสบ ลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย แล้วก็ลดความดันโลหิตได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยส่งผลดีโดยตรงกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของเราเต็มๆเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ประโยชน์ของ resveratrol เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องหัวใจนะ แต่มันยังส่งผลดีไปถึงสมองของเราด้วย เขามีการศึกษาในกลุ่มคนที่ดื่มไวน์เป็นประจำกว่า เจ็ดพัน คนเลยนะครับ แล้วก็พบว่าสารตัวนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมอย่างอัลไซเมอร์ และพาร์กินสันได้ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ ฮีโร่ตัวที่ สอง แทนนินครับ ตัวนี้จะพบมากในเปลือกองุ่นเลย นอกจากจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันแล้วเนี่ย มันยังมีความสามารถพิเศษเหมือนเป็นเอ่อด่านคัดกรองด่านหนึ่งเลยนะ คือมันช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย ดีมากๆเลย มาต่อกันที่โพลิฟีนอลครับผม นี่ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะคุ้นหูกันดีในวงการความสวยความงาม เพราะว่ามันช่วยกระตุ้นการฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ ในร่างกายเรานี่แหละครับทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ขึ้น เรียกได้ว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัยเลยทีเดียว และฮีโร่ตัวสุดท้ายก็คือเมลาโทนินครับ นี่เป็นสารธรรมชาติที่พบได้เยอะในองุ่นเลยนะ มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และแน่นอนครับว่าช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนรู้สึกว่าการจิบไวน์นิดหน่อยก่อนนอนเนี่ยมันช่วยให้หลับสบายขึ้นนั่นเอง เอาละครับ เราเห็นด้านดีๆ กันไปเยอะแล้วนะ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องพลิกเหรียญมาดูอีกด้านกันบ้าง เพราะไม่ว่าจะพูดถึงข้อดีแค่ไหน เราก็ปฏิเสธความจริงข้อหนึ่งไม่ได้ว่าไวน์แดงคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าจะมีสารอาหารที่ดีมากๆแค่ไหน แต่เราต้องไม่ลืมเลยว่าไวน์แดงคือแอลกอฮอล์ซึ่งมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอวัยวะสำคัญสำคัญอย่างกระเพาะอาหารและตับของเรา ทีนี้ถ้าเกิดว่าดื่มในปริมาณที่มันมากเกินไปล่ะ ผลเสียที่ตามมาก็ชัดเจนเลยครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงที่จะมึนเมา การเสพติดในระยะยาว ไปจนถึงเรื่องของน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ได้ด้วย
ทีนี้ผมมีคำถามสนุกๆมาให้ลองทายกันเล่นๆดูครับ ระหว่างไวน์แดงหนึ่งแก้วกับน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว คิดว่าเครื่องดื่มชนิดไหนให้แคลอรี่สูงกว่ากันครับ ลองเดาดู
และคำตอบก็คือไวน์แดงครับ ไม่ใช่แค่สูงกว่านะ แต่ให้พลังงานสูงกว่าน้ำอัดลมถึง สอง เท่าเลยทีเดียว นี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมการดื่มไวน์มากเกินไป ถึงอาจทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่าย ๆ เลย
และถ้าเรามองในระยะยาวนะครับ การดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปเนี่ย มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายแรงอย่างเบาหวานและโรคตับแข็ง ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องระวังกันมากๆเลยครับ
พอเรารู้ทั้งข้อดีข้อเสียแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าจะดื่มล่ะ ควรจะดื่มยังไง ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดคำตอบง่าย ๆ เลยครับ ก็คือการดื่มในปริมาณที่พอเหมาะนั่นเอง
แล้วแค่ไหนล่ะที่เรียกว่าพอเหมาะ ตามคำแนะนำนะครับ ปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หน่วยมาตรฐานต่อวันครับผม โดยที่ หนึ่ง หน่วยมาตรฐานก็จะหมายถึงไวน์ปริมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิลิตร ที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเอาไปปรับใช้กันได้
นอกเหนือจากปริมาณการดื่มแล้วเนี่ย เรื่องของการเก็บรักษาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ เพื่อให้สารอาหารดีๆในไวน์ยังอยู่ครบ เราต้องเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ คือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เก็บให้พ้นจากแสงแดด และที่สำคัญคือต้องปิดฝาให้สนิท เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปทำปฏิกิริยาจนไวน์เสียรสชาติ หรือเสื่อมสภาพไปซะก่อน เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เราจะมาลองชั่งน้ำหนักข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันไป เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ระหว่างประโยชน์และความเสี่ยงของการดื่มไวน์แดงครับ
สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ด้านดีก็คือไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก ดีต่อหัวใจและสมอง ช่วยให้ผ่อนคลาย แล้วก็อาจจะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ด้วย แต่ในด้านเสียล่ะ ก็คือมันมีแคลอรี่สูง มีความเสี่ยงเรื่องการเสพติด อาจจะไปทำลายตับได้ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ ถ้าหากว่าเราดื่มมากเกินไป
สุดท้ายนี้ครับ บทวิเคราะห์ของเราไม่ได้จะมาบอกว่าควรดื่มหรือไม่ควรดื่มนะ แต่เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ เพื่อให้แต่ละคนได้นำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปลองพิจารณากันดูครับว่าสำหรับวิถีชีวิตและสุขภาพของตัวเองแล้ว ประโยชน์ที่อาจจะได้รับ มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ต้องยอมรับหรือเปล่า